แล้วก็ทางด้านบาลากูมาชุดเสื้อสีม่วง สุ่มมาให้มายิงจังหวะนี้แหม่ผู้รักษาประตูเซฟและซ้ำอีกทีลูกนี้เรียบร้อยครับแม่ เป็นประตูขึ้นนำของสกอร์เปียนจากผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดครับ ธีรวัฒน์ครับ เปิดยาวไหมนภัสกรไขว้ลูกนี้เรียบร้อยครับเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับจากผู้เล่นหมายเลขเก้าสิบสองนภัสกรครับ ยิงให้ปัญญวัฒน์มาที่ที่ชัยปัญญวัฒน์ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ แม่เป็นสามประตูต่อศูนย์ครับจากผู้เล่นหมายเลขที่ปัญญวัฒน์ปัญญวัฒน์ ต่อต้นมาก็ติดได้สั้นลูกนี้แหม่ก็ยังเซฟไม่ได้และยิงทีก็เรียบร้อยครับ เป็นผู้เล่นหมายเลข เปิดยาวขึ้นมาตรงนี้ได้เรียบร้อยครับเป็น ห้าประตูต่อศูนย์ครับจากผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสามปณิธานครับไม่ได้ดีครับจังหวะนี้ครับ ถุมยาวมาลูกนี้วอลเล่เรียบร้อยครับโอ้ เป็นนนทศักดิ์ครับยิงให้บานเย็นขึ้นนำ รอยันวูฟหนึ่ง เปิดขึ้นมามงเชสลูกนี้เรียบร้อยครับแม่ แล้วก็เป็น จตุรพัฒน์ครับ ยิงประตูเนี่ยจ่ายมาจตุรพัฒน์จตุรพัฒน์จ่ายมาทางขวาลูกนี้ธานุพงศ์ธานุพงศ์ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับแม่ ให้รอยันวูฟขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งครับในนาที อยู่ที่สมพงษ์สมพงษ์จ่ายมาลูกนี้ยิงจังหวะนี้เรียบร้อยครับเป็น ฝั่งเอฟซีครับขึ้นนำหนึ่งประตูศูนย์ครับจากผู้เล่นหมายเลข เปิดที่ได้มาที่สมพงษ์ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ ยิงได้ ดีจริงๆครับสำหรับสมแต่หลบมาสวย จ่ายมาทางฝั่งขวาจังหวะนี้ที่วากรมาที่ธีรวุฒิธีรวุฒิจิ้มลูกนี้เรียบร้อยครับเป็นสามประตูต่อศูนย์สำหรับมังเอฟซีครับ และ ซ้ำลูกนี้เป็นประตูนำของ ขึ้นเร็วมาจังหวะนี้ เขี่ยขึ้นมาได้อยู่ที่กิตินแม่โดนภูนัทเขี่ยไปได้ ลูกนี้จ่ายมาที่พงพล พงพงพลยิงลูกนี้เรียบร้อยครับเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับสำหรับ ทางด้านบางเอื้อนครับ ลูกนี้ฟรีคิกจังหวะนี้ติดบล็อกครับและซับอีกทีเรียบร้อยครับแม่เป็นวิรัตครับยิงให้กระทิงน้อยไล่มาหนึ่งประตูต่อสองครับ ลูกเตะขึ้นมาเปิดมาจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับแหม เป็นประตูเลยครับสำหรับ อานัทพามาเอง อานัทอานัทซัดลูกนี้เรียบร้อยครับเป็นประตูที่สี่ครับให้ บังเอิญขึ้นมาเป็นสี่ประตู